ค่ะ ทักทายวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้อยู่นี่นะคะ วิ่งวิ่งนะคะ ฮึบฮึบฮึบ วันจันทร์นะคะ พี่น้องเอ้ย ออกกำลังกาย เถาแล้ว เถาแล้วเขาต้องฮึบฮึบนะคะ วิ่งวิ่งนะคะ วิ่ง บ่อนว่าอยากให้จอยที่พี่น้อง วิ่งเอาสุขภาพนะคะ มาดามอยากอ้วนอยู่พี่น้องบ่อนว่าอ้วนบักคักบักแน่พี่น้องแต่ว่าก็อยากมีเนื้อมีหนังนะคะ อยากให้แบบว่าพุงบ่ต้องยืน พุงเฮานี่พี่น้องบ่ต้องพับยืนใหญ่ พอดีพอดีโอเคพี่น้องพอให้มันได้จับได้ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยนะคะ ให้มันปุ้มปุ้ยน่ารักก็อีกแบบนะคะ วันนี้ ทักทายกันพี่น้อง แดดอ่อนๆแดดอ่อนๆนะคะ พี่มาดามก็วิ่งวิ่งเดินเดินอยู่แถวนี้นะคะ วิ่งวิ่งอยู่แถวนี้นะคะเพื่อนๆอยู่นี่นะคะน้องๆเชิญได้นะคะ วิ่งต่อ คุณป๋าก็นอนไม่ตื่นเราก็ต้องมาวิ่งคนเดียวนะคะ ออกร่างกายพี่น้องพ่อได้กับเปียกกับเป้า วิ่งฮึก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  เมื่อก่อนขาวิ่งบ่ได้พี่น้อง เมื่อก่อนเขาวิ่งบ่ได้ตอนนี้เขาวิ่งได้นะคะ เบาเวิร์นเวิร์นเวิร์นนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ อากาศดีพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเพื่อนคนหนึ่ง มีเพื่อนที่รู้ใจนะคะ เดินฮึบฮึบฮึบวิ่งวิ่งกันคุยกันไป คุยกันไปทักทายกันไปพี่น้องเอ้ย ความสุข อืม วิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ไปทางโรงเรียนพี่น้อง วิ่งด้วยกันนะคะ วิ่งแล่นเยาะเยาะเยาะหน่อยพี่น้องไม่ต้องแล่นหัน แล่นพอ ไอ้ เมียว ทะลุโรงเรียนนะคะ น้องๆพี่มาดามอยู่บ้านเด้อแวะได้นะคะ อยากกินตำหุ่งก็แวะได้พี่น้อง มาดามอยู่บ้านนะคะ พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆเอ้ย อยากได้ปู สักสองโลนะคะ ปูใส่ตำหุ่งมีบ่น้อ เพื่อนๆผู้ใดมีปูก็ทักทายได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ปูสักสองโลนะคะ ปูใส่ตำหุ่งพี่น้อง บ่มีปูใส่กับตำบ่แซ่บ ทะลุโรงเรียนแล้วนะคะ เดินไปเดินมาได้ห้าพัน พี่น้อง โอ้เด็กเด็กน้อยขี้โอหลนซ่า เด็กน้อยขี้โอหลนซ่าพี่น้อง มือก็เย็น บ่ได้หนาวเด้พี่น้องแต่มันมันลม ปากต้องแดงแก้มก็แดงนะคะ พี่น้อง ออกข้างนอกมาดามก็ต้องสวยไปก่อนพี่น้อง ต้องสวยนะคะ คันเฮาแข็งแรงเฮาก็แล่นคันเฮาเมื่อยเฮาก็เดินพี่น้อง โอเคนะคะ รักนะคะเพื่อนๆถึงโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็กน้อย มาถึงจุดนี้ได้ยังไง อากาศก็ดี โอเคนะคะบ๊ายบาย รักนะคะเพื่อนๆทุกคน บ่ได้ถ่ายวิดีโอ บ่ได้ลง YouTube จักเทื่อพี่น้องโดนแล้ว แต่ก็ มีเวลาก็ลงนะคะ ตรงนี้นะคะโรงเรียนนะคะ สวยป่ะพี่น้อง มาดามออกวิ่งคนเดียวนะคะ ออกวิ่งนะคะ บ๊ายบายรักนะคะทุกคน เชิญแวะได้นะคะอยู่บ้านนะคะ